มาเข้ามาบัดนี้
สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับ
สบายดี สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับ
สองแม่
ตามพ่อ โอ้ยตามแม่ลูกตามพ่อลูกฮันเนาะมื้อนี้ฮากะสิมากินปลาแซลมอน
<coughs> ว่า
น้องดิ
ฮะ
น้องดิ
เออวันดะอยู่ใน
มันได้ยังไง
สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้เฮาสิพาอ่าน้องชายมากินปลาแซลมอนเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่เคยกินจักเทื่อ บ่เคยกินอีหลีนี่ฮะเอามีบ่นั่ง
เอามานางอะ
ถึง มึงบ่ได้สำคัญปานนั้นออกมา สะอิ๋วเด้ซะถึงเอาสะอิ๋วเคยกินอยู่บ่ปลาแซลมอนบ่เคยกินจักเทื่อ
บ่เคย
ดิบเด้นี่กินดิบเด้ บ่ได้ถึกๆเด้นี่
ดิบก็กินได้
เพื่องหนึ่งนี่ห้าแสน
โอ้ย
ตกเป็นเงินไทยเกือบ สองพัน บาทนะท่านผู้ชม สิใช้เลยแหละ อีก มันแห้งเลยนี่
อู้
อืมบ่มีผักมีแพกบ่
บอ
บ่
โอ้ยแซลมอนสิไปมีผักนับ
ว้าวโตมันใหญ่เนาะ
อือหือ
อืม
อยากกินมาดนแล้ว อยากกินดนละ บ่ได้กินดนละค่อย
ผู้ใด
มาเด้อวันดามาเด้อ
บักใหญ่เป็นโตบักใหญ่
นางสาวๆนี่
เอาตอนใหญ่เนาะซอยกินเองมันต่างจากห้าง
บ้างก็แล้ว
อือหือ
อู้ตอนใหญ่ขนาด
ไปตะกินเนาะไปตะแซ่บเนาะสินเขาเนาะ
กินแบบว่าอิ่มเลยนะ
แซ่บ
เฮ็ดปลาสมได้บ่
ได้
กินละสลัดเดลิตา
บ่เคยกินอีหลีนี่
คอยคอยกินอะไรตอนถือผ้าคอยกินตลอด
นะ
อืมถ้าพอมันด่ามันอันน่ะ
เคยกินแต่ปลาซิว
ดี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 ดาดีดูดูดีดี
เคยกินแต่ปลาซิว
<laughs>
ดีดูไปดี
เพราะว่าไปอยู่อันนั้นด้นเนาะ
กินนะ
โอ้ยอันนี้ก็
อืม
ยิบเลยเนาะทางนี้เนาะ
จะกินได้บ่ลูกอืมกินเลยบ่นี่
อู้ แซ่บบ่ตะ
นี่
จำติ
อือหือ จะกินคืออยากเนาะ
ก็อยากคือ
สมมุติตอนใหญ่เด้อเว้ย
อืมตอนใหญ่ขนาด
อืมบางๆในที่เคยเห็นว่ากัน
บ่แม่นในห้างเนาะซอยกินเอง
อือฮึในหาดเขาประหยัด
ก็ใหญ่
ใหญ่ก็ได้
อ่ะ
เออ
กินแต่ให้มันอิ่มเลยนะ บ่ได้กินจุบกินจิบ
เขาให้ไปกิน
อือฮึ
ไม่ได้มาแต่
อยู่หานก็ได้แน่นี่ แต่พวกข้อยอยากมากินนี่นะ
ครั้งเดียวพอเลย
เขาต้องซื้อแซลมอนนำเขานี่
คืออยาก
โต้หนึ่ง
อู้ตาย
โต้หนึ่งบ่นี่แบบว่าเขาเอาสิ
เพื่องครึ่งหนึ่งตัวหนึ่งมีสองเพื่อง
ตัวละละ
นี่ก็หาแสน
ตามให้กินเนี่ย จับซะอิ้วให้แม่เนี่ยสีมก่อนเด้อ
แล้วแต่ผู้มักแจวเอาสองแจวบ่
แจวนี่แหละคนแจวก่อนบาซาบิ
อืมอีบ่ได้ดอกวาซาจะจำได้บ่
ก็ยำบ่หลาย
ข้อยนี่ขี้สิ่งที่แคะคือวาซาบิข้อยกินบ่ได้
ยำให้หนึ่ง
เอา เอาเลยได้ป่ะนี่
มาเด้อมาเด้อบัดนี้
ลองเบิ้ง แล้วมันสิเป็นจังได
ยั่วๆจ้ะ
เข้ามา
ยั่วๆ เอาที่อันนั้นก็บ่เคยกินค่ะ
ปลาแซลมอน
โอ้
บ่ฟิลิกบ่เคยกินนี่จับบ่แจ่วจับหน่อยหนึ่งเดี๋ยวมันหึ่นได้ปลาดิบเด้เนี่ย
อ่าเจอไป
อื้อหือ
แม่ลุงกัน
อือหือ
ไม่ได้ได
เดี๋ยวก่อน
คิดฮอดเมียเล่นบ่อยากให้เมียได้กินเป็นจังไดกินแซลมอนครั้งแรกบ่เคยกินว่าซั่นคันบ่ปะเมียก็เลยสิบ่ได้กินเนาะ
เป็นจังได
พิเศษยังยาว
<laughs> ดีแล้วสิปะว่าซั่นคันบ่ปะก็เลยสิบ่ได้กิน
เอามันนิ่มเนาะมันก็บ่คาวแห้งเนาะ
อ้าว
มันที่เขากินอยู่ห้างเขาซอยใส่น้ำก่อนมา
เมาแค่นี้
เอาเมาอะ
เลย อ่ะปลาแซลมอนมา
มันยังหมักนะฮะ
โอ้เฮีย
ไอ้ยะไฮโซอีกตอนหนึ่งสิบพันเอามาเบิ่งไม่ถูกเอาแจวตัวนั้นมานำ
นะไม่ให้สู้สเมนถกไม่ถู
เอาแจวมาก่อน
เพราะเจีย
นี่แจวตัวนี้เคยกินได้
กินหลายมันจังตุ้ย
กินยากไหม
นะเนี่ย
กินหยา
อยากให้เมียได้กินนำบ่
กินหอโจอี้
ช่วงคันดังมาเฮ็ดเพลงนี่สิกลับไปหาเมียบ่หรือว่าจั่งใด
บ่แล้วให้เมียเรามาหา
โอ้
เออแสดงว่าก็ยังยังยังผู้เก่า
ยังหักคือเก่า
ยังฮักคือเก่า
เดี๋ยวน้องน้องยังเกาะ
เอาช่วงดังมาผู้สาวเขามาหลายเฮ็ดจั่งใด
ปะ
เอาใหม่เลย
เอาใหม่เลยโอ้
เจ้าดิ
ฮ้อยข้อยก็เอาใหม่หั้นแหล้วเนาะ
เอามากับไฮโซกินวาซาบิอืมกินแซลมอนคือกันเอาสิ
เรามาเจียวสม
โอ้
<laughs> สมนี่ ร้อนหมเพชรจะเป็นอะไร
จำไม่ได้ติมจังหืน
ขึ้นนะ ขึ้นนะอื
อืมมันสีดีบ่แห้งเนาะ
ม
ตุ้ยใส่หลายๆมีแต่ตอนบักใหญ่เนาะนิต้าก็กินอีกปกตินิต้าบ่กินตอนน่ะบ่กล้ากินหักว่ะ
ก็จะได้จะซอยต่อ
ไปหลีกินเอา
ฮะ
ไปหลีกินเอา
ไปหลีกินเดี๋ยวนี้เด้
มานี่ก็ให้กินหลายตอนอยู่บ่นี่มาก็
บริลี
เอาให้มันอยู่นะ
กินแซลมอนคือกันมัน
อื้อหือ
อุ้ย <laughs> อ่ะ
อ่ะให้ซะ
เอานี่นะนี่ให้เรากินตอนนี้อืมยั่วๆจ้าไปยืนอยู่กล่องเมาอ่ะยั่วๆ
แซ่บอยู่บ่
เป็นจังได
คือซี้นปลาหยังกะบ่สวรรค์นี่มีขายบ่
เบอร์บีบี
บ่มีขายฮะ
มีอยู่ดอกแต่เขาก็สิบ่กินดอก
บ่มี
ในบ้านมันหั่นน่ะ
บ่มีดอก
บ่มีดอก
บ่มีก็ใส่มองเอาแถวห้วยมันก็ปลาแถวห้วยเดี๋ยวนี้ก็อื้อหือ กินอะไรก็อยากปวดฮะ กินหน่อยหนึ่งตอนนี้ซื้อมาหลายซื้อมาเป็นเพื่องไง จำตา ขมเหลามาพ่อขมเหลาเนาะมาขมเหลามา
กินน้ำก่อน
กินออกกล้อง
หลายตอนได้มันสิอันนั้นได้นะ
ขมเหลา นี่นะ เอา
ให้มันกินดีๆดิล่ะ
เอา มาจากมามาจากคนเนาะเพื่องเดียวกินเดี๋ยวเบิดยา ยังจะดมซื่อๆสิกินจะไหน เอาอีกบ่
อันนี้ว่าตา
โอ๊ย คือไปเบิดละ
มาอีกเด้อยังอยู่ได้นี่ยังบ่เคยหลาย
ไอ้ไม่เลย
เห็ดก้อยก็ได้เด้อนี่มื้อแรกน่าจะเห็ดก้อยกินอีกนี่
เออเห็ดก่อยเนาะ เอาตัดตัดเครื่องเดียวซันตี้แบบมันก่อยมันสิซอยบ่งามเออ
ก้อยก็ได้บ่
ได้ วาซาบิรุ่นนี้บ่แห้ง
แห้ง บ่แห้งบ่
กินบ่หอย
แสบขนาด
เกอะเว้ยหึ
กินแต่ตอน
แสบ
แซ่บบ่
แซ่บ
เครื่องบักใหญ่เนาะ
ข้าวเมาก็อยากกินเนาะ
อิ่มบ่หรือว่า
เครื่องบักใหญ่ท่านผู้ชม
ขาวเมาอีแม่ตุนได้
ตาจะกินไข่เจียวอยู่บ่
เมื่อกี้นี่ดีแม่บ่เห็นเขาบอกว่าจับ
เชะเชะ บ่จักหมาบ่จักคนเนาะ
ขึ้น
ขึ้น
มามา
ขึ้น
เอาอีกจักนก
ขึ้น
เป็นเลือดๆในปาก
แต่อีกเกิน
ซอยไปถึกดวงบ่วะ ซอยไปถึกดวงบ่วะ
เบียร์คนละป๋องเนาะ
ซอยฮึกโพดบ่ตัก
ปกติก็ซอยบางๆ
โอ้ยกินอีกอ่ะ
ตาฉกเอาฉกเอาเนาะ
ใส่อันนั้นอีกบ่ใส่ใส่อิ๊วอีกบ่
บ่ เอาเดี๋ยวได้
โอ้ยใส่อิ้วอันนี้ก็ได้เลย
เดี๋ยวสิกินกับข้าวบ่ ป้าดิบนี่กินเลยมีประโยชน์เด้นี่สลัดเด้นี่
สลัด
บ่เบิดเนาะ แซลมอนนั่นนี่
ดีบัดเขาไปโรงเรียนสิได้เรียนเก่งๆ
อยู่ห้างเขาขายหกสิบ หกสิบพัน หน่อยเดียว มีอยู่ประมาณสิบตอน
ขึ้น จำได้หนึ่งก็ยังขึ้น
ปกติก็หาแสนนี่ซื้อเผือกนี่
อืมผม
ไงผมจับวาซาบิ เอาอีกไหมล่ะยับเข้ามาบ่เห็นน่ะ ยับเข้ามาพี่
อืม
จะกินหยังต่อไป ที่บ่เคยกิน ขี้
เรื่องเอาซะอิ๊วกว่าแน่
เอาบ่บ้านจะบิโจแข็งมีแต่โจแก่บ่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่แก
นี่มันแห้ง
อื้อหือ
ที่ใส่น้ำซีอิ๊ว นี่
กินหลายก็เป็นอันน่ะนี่มันดิบเนี่ย
มีว่าอาหารไฮโซ
อาหารไอซี
อาหารไฮโซ
ตาพุงพุงผมเจ้าหวดแจวเบิด
หรือว่าแน่น่ะ
คันคันเสร็จก้อยเฮาซอยเป็นลูกเต๋านี่นะซอยสีแจสีแจ
โอ้โอ้โอ้ยผมก็ได้
เฮ็ดคือก้อยไอ้หยังนี่แหละ
อืม
เอาไปได้กินได้ ย
มันแห้งโห
ไว้แฮง
อืมมันแห้งโพด
จำไม่ได้ไหมลองเบิ่ง
หมาก็กิน
อื้อหือ
อืม
พูดแม่มา
ทำไม่ร้าย ไม่จะได้
อืมข้าวเมา
<laughs>
เมา
เป็นอะไร
จากคนมาจากหมานี่เอา
เป็นได้ว่ามันบ่ขึ้น จับมันเลย
ไม่ใช่ได กินแซลมอนครั้งแรก มื้อหน้าจะสิซื้อนะปู ปูอลาสก้า
ทะเล
ก็ก็ยังบ่เคยกิน
จากปูอลาสก้า ตัวละล้านคือกันตัวซำ ตัวซำนี่แหละ
เอามาเอามา
ตัวซำนี่แหละ กับปูแต่เขาเอามาหนึ่งกิน
เจ้าอยากกินหยังซะเจ้า
ไว้ไหน
เคยกินเจ้าสิ่งที่เจ้าคิดอยากเอา
อยากกินหยังก็สั่งเอาได้เดี๋ยวคืนกับเมียบ่ได้กินได้
<laughs> เป็นหยัง
จะจับมันนั่นบ่ลูกไอ้บ่
แน่
จับไป
มันขึ้นมา
คือดักตับใหม่ ซ้ำถึงเลขเนาะ
นี่ก็
ถึงเลขขี้เคฟได้เมื่อคืนนี่ แม่กิน
นี่ก็สิปวดหากกินหลายกันเลย
อืมขออิ่มนะ
มันจะเป็นอะไร
อืม
มันหลายผลเห็นติปกติกินน้อยหนึ่ง
กินแบบหยาดกันเหรอเนาะ
เอามา
คันมีพวกบักดีมนั่นนี่นี่
แต่มันเห็นลายบ่
บ่เหลือ
เอามากินอะไร
เอากินให้แน่มา
เมา เมา จะกินไปนี่มีอยู่ประมาณหาหกสิบพันเลย หกเจ็ดตอนเลย
อืมสลัดได้วันนี้
อืม
กินไปกัน
ปกติกินขี้มา
โอ้ย
เอาไหมสับไหมตา
ขนาดหักตัวเองยังกิน
สับไปซ้ำตอนนี่จะพอ
ขึ้นได้
ไปยังไงกินจนบ่อยาก
อิ่มเลย
หืม
โอ้ยกินน้อยเดียวเนี่ย
ออกดัง
ฮะ ก็ไปจับหน่อย
ตัวนี้มันแห้ง
เอาอีกไหม สี่ห้า กินอะไรกันสี่ห้า
เอามา
เด้ตัวนี้
หอยนางรม เอาอีกไหม ขีบใส่เลยนี่หอยนางรมนี่ขีบจ้ำใส่แจ่วนี่เลยนี่
กินแล้วบ่หอยนางรม
ยินน้ำมันออกก่อน
อ้าวันหน้าพี่วันหน้าคือทั้งมาให้เห็นแน่ มาให้เห็นในบาทหนึ่ง
วันดานอนตอนนี้วันดาตื่นแล้วเนาะ
สั่งมันดิ
อิ่ม
โอ้สั่งมันดิ
มาวันด่ามาเอาครบสูตรเอาบ่จักมาบ่จักคนเนาะ
ครบเนาะ
โจอี้
เอาวันด่าอีก
เอาไปดีกิน
<laughs>
อะถงทิ้งถ้วยอะถงทิ้งถ้วยกินบ่กินบ่กินบ่ปลาแซลมอนนี่บ่หึหึโหวันด่า กินบ่ปลาแซลมอนบ่
วันน่ะกินเป็นแต่นม
ตากินหนอลูกบอกว่า
กินแต่นม
เอิญมันด่าตัวอีกก็ได้
อืม มา
อะถุงทิ้งถ้วยอะถุงทิ้งถ้วยโอ้ยครบสุดเนาะกล่องบัดนี้ ครบคนคักเอาจัดการ
ขี้ขานกินไว้
เจอได้ของ
นี่เจ้านี้ ปกติใส่พริกเผา
มันได้เอ้ยมันได้มันได้เอ้ย มันได้ เงียบอีได้นี่
เป็นไง
อะไรก็มันที่ชิบี
มันได้เงียบนี่
คืออยู่ว่าหอยอันนี้หอยโข่งที่มึงกิน หื
ยี่สิบปี
คือหอยเลยมาก
หอยเล็บมา
<laughs>
คือหอยยังก่อน
ซ้ำแม่นี่ซ้ำตอนนี้นะ
พอแหละพอนี่พอแหละเอา
อิ่มเลยได้
คอย
ให้เห็น
ไป
ก็ยิ้ม
ได้ดอก
อิ่มแล้ว
คือกันคอย
คนนะ
<laughs>
ฮะ
คอยยังว่าท่านยิ้มแต่ขี้ขานกิน
อ่ามันอิ่มแต่ว่าขี้ข้านกินบัดนี้ครับ มันหลายโพดบ่
เอาไว้กินบัดนั้นตอนนี้
ไม่ให้มาบ่ที่จะไหน ฮะ คือขี้ข้านกินจนขี้ข้านกินนะท่านผู้ชมกินบ่เบิด
<laughs> วันด่ากันหยิบนี่
อืม อาจจะโทรเอิ้นพวก
ง่ายโพด
บักดีมอีสังมานี่เบิดเขาเดียว มันบุบซะเลยได้ แซ่บบ่หอย คือ
โอ้ยจะเป็นหอมเนาะ
ขอทำไปก่อน
แซ่บบ่
โอ้ยพอแล้วหอมสำ
อีไข่ก็ตัวนี้บ่
มันดีไป
โอ๊ยน้ำลายน้ำลาย
ดิบเบิดเลยนี่กะหอยก็ดิบนี่นะดิบๆนี่
เบิด นี่นี่เจียนนี่นี่ประเภทนี่
เอามันไปนะ
โอ้เอาไปบ่อะ
ออกกล้องไล่บ่ได้เนาะเด็กน้อย
เสื่องนะจ๊ะ
คอยได้ โอ้ยจนลงไป
หอยดิบนี่ตะ
ดิบพอกันกินได้ ยัง
บ่กิน
ดิบพอกันกินได้
เอาไหม สามตอน
อิ่มแล้วก่อย
เอาบ่เคยกินก็กินหลายๆติเนาะ จังจือรสชาติมันดิ คันอยากให้มันกินแซ่บจ้ำหึ่นๆนี่นะ
นุ่ม
ว้ายยังสิไปผ่าอีก
เอาเป็นบางเอา
จนเอียะมันกินจนเอียะ ไว้เจียวน่ะ
บ่ตัวนี้บ่เผ็ดจะไปจะไร
วาซาบิมันสิเผ็ดยังต้องจับหลายๆหั่นแหละ
ได้กะขึ้น
อืม
<laughs>
เอาเลย
ไม่ใช่ไร
<laughs>
คือเมฆลงบ่
คืนเลย
อืม โบเบิด
ตากินจักตอน
ฮะ
จะกินจักตอน
สี่ตอน
เอาอยู่บ่
ขี้ขานกิน
เบิ่งนั้น จนมาขับให้กินกับบ่กินเนาะ
มา
จะอยาก
ขอยอยากพาตัวนี้กิน
ตัวแต่ก็คือกันหั่นแหละเอ้า
โอ้ย
ไผสิซ้ำบ่ตอนนี้เขาบ่ซ้ำนี่เขาเหมามันอีกเด้นี่
ขอยอยากปลาตัวนี้กิน
นั่นเหมามันยิ้มนะ
เฮ้ยเขามากินซะมันยังบ่ทันได้กินพอตอน
มีตาสับ
โอ้คันซื้อนี่ก็แพงเด้ส่ำนี้นี่บ่อีหลี เขาเหมามันอีกแล้วเบิ่งหน้ามันถูกแขวมัน
แบบมันน่ากินเป็นเห็ดซื้อมาเห็ด บดใช่ค่ะ
ให้เขามา
ให้เขาเมา เขาเมามันอีกเนาะเขาเมา ตอนสุดท้ายซ้ำให้แน่ บ่มีไผกินเบิดนี่นะนี่ ลุกขึ้นมากินดีๆดีแหละ
โอ้ยข้อยอยากกินปลาตัวนี้กิน
อือหือ
มาเนี่ยอุ้ยตัวไอ้ตัวไอ้ตัวไอ้บักขาวเมา
ข้อยทั้งข้อยอยากปลาตัวนี้กิน
พอแล้วจับไม่จะกิน
ตาไปจับกล่องมาตา
นะข้อยอยากกิน
ปิดคลิปซะนะ
ข้อยอยาก
บ่เบิดนะท่านผู้ชมเบิดไปเพื่องหนึ่ง
ข้อยอยากกิน
เพราะว่าตัวนี้ซื้อเกือบสองโลเบิดไปบ่ฮอดโลซ้ำเบิดไปประมาณ เจ็ดแปด ขีดยังเป็นโลผู้เดียวนี่น่าจะไปเฮ็ดก้อยกินต่อ
อยากกิ น
เป็นรสชาติแซลมอนเนาะ
แซ่บ
อยาก
ก็แซ่บอยู่แต่ว่ากินข้าวใหม่ๆก็เลยกินได้บ่หลาย
แซ่บบ่ โอ้ ปิดคลิปเบิ่งซ่อมปิดคลิปเบิ่งเธอสิเป็นยูทูบเบอร์ดิต่อไปมื้อหน้า ปิดคลิปเขาปิดจังได๋
คลิปนี้
อืมเอาให้ตาสอนเอาวังตาสอนก่อน
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้
ยังอีกบัดนี้
ฝากกดติดตาม
ฝากกดติดตาม
ยังอีก
สองเมนู
ช่องไม่รู้
ทางในเด้อ
ปิดไหมเลยบ่เป็นเนาะ
ปิดบ่เป็นเนาะเราต้องให้เจ้าภาพปิดเบิ่ง
ไว้เจ้าภาพ
เดี๋ยวพาไปไปซ้าย
อันนี้ อันนี้ไม่เป็น
จบนะท่านผู้ชมการกินปลาแซลมอนของเรา
อยากกินตัวนี้ ว่ะ
อึ๊บโอ้ย
บ่เบิดซ้ำ
โอ๊ย มากินนะดูกันได้เร็ว
ซื้อมาหลายโพด ซื้อมาหลายโพดกินบ่เบิดตอนนี้
ๆไม่ต้องปิดไม่ต้องเปิดดอก
เป็นจังไดรสชาติปลาแซลมอนครั้งแรก
หน่อย
แซ่บ
โอ้เขากล้องมุมใกล้ๆนี่ก็รออยู่ได้แหละเขาไปตะเบิ่งอยู่
แซ่บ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 ไร
ขนาดตุ้ยขึ้นนี่ก็ไปตะเบิ่งอยู่
ใส่ไรแซ่บไรใส่หน่อยแซ่บหน่อย
จบเนาะการกินปลาแซลมอนครั้งแรก บ๊ายบายนะท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้า คลิปหน้านี่จะน่าจะไปเห็นแนวอื่นเขาป่าได้ป่ะนี่ทำอิฐนี่ก็ต้อนรับปลาแซลมอนอยู่คลิปหน้านี่น่าจะกินแนวถึกๆกว่านี้ บ๊ายบายท่านผู้ชม